สวัสดีจ้า วันนี้มาทำขนมเม็ดขนุนกันจ้า ขั้นตอนแรกจะต้มถั่วเขียวกระเทาะเปลือกก่อนจ้า ตอนนี้ต้มถั่วเขียวกระเทาะเปลือกสุกแล้ว มาดูส่วนผสมกันจ้า มีถั่วเขียวกระเทาะเปลือกต้มสุกแล้ว กะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเทใส่หม้อเพื่อที่จะเอามากวนจ้า น้ำกะทิน้อยไปเพิ่มอีกนิดหน่อยจ้า จะกวนไฟค่อนข้างอ่อน ถ้าไฟแรงจะทำให้ขนมไหม้ได้จ้า จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าขนมจะไม่ติดกระทะ และขนมปั้นก้อนแล้วไม่ติดมือจ้า กวนเสร็จแล้วจะเอาขนมมาพักให้เย็นก่อนจ้า มาต่อปั้นเม็ดขนุนจ้า จะนวดก่อนจ้า เวลาปั้นเนื้อขนมจะได้ไม่แตก แล้วก็จะเอามาคลึงแบบนี้จ้า แล้วก็จะใช้มีดตัดเป็นชิ้นขนาดพอดีเม็ดขนุนจ้า จะคลึงให้กลมก่อน แล้วคลึงให้เป็นเม็ดขนุนแบบนี้จ้า ตอนนี้ปั้นเสร็จแล้ว มาทำต่อส่วนของไข่จ้า จะต่อไข่ใส่ชามและจะแยกไข่ขาวไข่แดง แล้วก็กรองด้วยกระชอนตาถี่จ้า มีเคล็ดลับมาฝากจ้า ใส่น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะในไข่แดงจะทำให้ขนมเม็ดขนุนขึ้นเงาสวยดีจ้า น้ำเชื่อมได้เคี่ยวไว้ได้ที่แล้ว ส่วนของน้ำเชื่อมต้องเคี่ยวให้ออกเหนียวจ้า ก่อนที่จะหยอดเม็ดขนุนจะต้องพักน้ำเชื่อมให้นิ่งก่อน จะหยิบเม็ดขนุนใส่ในไข่แดงเตรียมไปหยอดเลยจ้า แล้วก็จะใช้มือหยิบหยอดลงไปเลยจ้า พอหยอดเสร็จแล้วก็ตั้งไฟต่อเลยจ้า พอน้ำเชื่อมเริ่มเดือดก็จะกลับด้านขนม พอไข่เหลืองแบบนี้แปลว่าไข่สุกแล้วตักขนมออกได้เลยจ้า จะตักออกให้สะเด็ดน้ำเชื่อมจะไม่แช่ในน้ำเชื่อมจ้า แล้วจัดใส่จาน เสร็จแล้วจ้า ขนมเม็ดขนุน
มากินขนมเม็ดขนุนด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า